โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดอันดับผู้รักษาประตูที่เหนียว ในเกมกันดีกว่านะครับผมในเกม fcmobile นอยเออร์ผมให้ห้าแล้วกันเหนียวนะเหนียวเหนียวเลย โอ้โห ตัวนี้ บอกเลย จังหวะแบบพุ่งอ่ะแบบ เวลาแบบเออจังหวะหนึ่งหนึ่งอ่ะดีมาก ก็ให้อันดับสามแล้วกัน ก็ยาชินไม่เอาเลยเลยไม่เอาเลยเลยยาชินอ่ะ คอสตาตอนแรกก็ดีนะ แล้วก็หลังๆอ่ะ พอ โอ วี อาร์ หนึ่งศูนย์เก้า แล้วมัน มันตกยุคแล้วอ่ะ เอาอันดับแปดแล้วกัน คาซิยาส ลูกปั่นเก็บหมด แต่ว่าไม่ใช่ดิลูกปั่นมัน ไม่ถึงเนาะ แต่ว่าลูกแบบเดียวเดียวอ่ะ ได้อยู่ให้อันดับเจ็ดก็ได้ อืม ดี เค อาร์ ดี เค อาร์ เหนียว เหนียวให้อันดับหก มีคนที่เหนียวกว่า โอ้โห บุฟเฟ่ บุฟเฟ่คนดูให้อันดับเท่าไหร่ดีวะ บุฟเฟ่อะ อันดับสองกับอันดับสี่แค่นี้แหละ แต่ ผมก็อยากให้อันดับหนึ่งนะ แต่ ขอโทษจริงวะ มันต้องมีตัวที่แบบดีกว่านี้ โอ้โห ตัวนี้ ชูไมเคิลทุกคน ตอนแรกไม่เหนียวนะ ตอนนี้โคตรเหนียวเลย ให้อันดับสองแล้วกัน มันต้องมีตัวที่แบบ พีกว่านี้ดิ โอ้โห กูตัว ก็มันที่จริงอ่ะ ผมอยากให้เอ่อโดนารุม่านะโดนารุม่าไม่ไม่มา โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ tier list ของผม